สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาด้วยบรรยากาศ ฝนตกชุ่มเย็นนะครับ ตามที่แอดมิน ได้พาทุกท่านมาติดตามชมอยู่ขนาดนี้ก็คือ พาทุกท่านมาติดตาม ความคืบหน้าสร้างทางระหว่าง ตัวจังหวัดอำนาจเจริญไปที่บ้านน้ำปลีกนะครับ แต่บรรยากาศวันนี้ฝน เป็นใจนะครับคือตกมา ตามเส้นทางที่แอดมินได้ถ่ายทำอยู่ขณะนี้ ซึ่งจากตัวจังหวัดอำนาจเจริญไปที่บ้านน้ำปลีก ตามที่แฟนคลับอยากทราบว่า เส้นทางช่วงนี้ มีการก่อสร้างหรือไม่นะครับ โดยสภาพทั่วไปขณะนี้ออกจากตัวจังหวัด ก็จะเป็นทาง4 เลนอยู่ นะครับเราก็ติดตามชมไปเรื่อยๆพร้อมกับ ฝนปล่อยๆนะครับ ทางสี่เลนช่วงนี้ ก็จะ มาถึงตรงสถานีขนส่ง อำนาจเจริญนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น2 เลน บรรยากาศ จากขนส่งอำนาจเจริญต่อไปก็จะเป็นทาง2เลนเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีการก่อสร้างใดๆเลยช่วงนี้ ตามที่ ภาพที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นทาง2เลนเหมือนเดิม นะครับ ทางลักษณะนี้ก็ไปจนถึง เกือบจะถึงทางแยก บ้านน้ำปลีกนะครับ ถึงจะมีการก่อสร้างตามโครงการ ถนน202ตามที่เราเคยรายงาน ให้ท่านผู้ชมที่ติดตามหรือแฟนคลับให้ทราบนะครับ คือจากน้ำปลีกมาถึงขนส่ง อำนาจเจริญนี่ยังไม่มีการก่อสร้าง ใดๆเลยนะครับ เราติดตาม กันไปนะครับพร้อมกับ ฝนตกนะครับบรรยากาศเย็นๆแฟนคลับหรือแอดมิน FC ทั้งหลายก็อย่าเพิ่งรำคาญ การปัดน้ำฝนนะครับ เพราะว่าถ้างั้นมองทาง ไปไม่ได้นะครับต้องอาศัยการปัดน้ำฝน บรรยากาศชุ่มเย็นนะครับ เหลือระยะทางอีก ก็ไม่ไกลนะครับ ก็จะถึงเส้นทางที่ มีการก่อสร้างไปบ้างแล้วคือจากแยก บ้านน้ำปลีกนะครับที่แอดมินเคยเสนอไปแล้ว ก็อยู่ที่ประมาณ 2-3 กิโลเมตรนะครับ เราจะติดตามไป สิ้นสุด ระยะทาง จากตัว เมืองอำนาจเจริญมาถึง บ้านน้ำปลีก ตามที่แฟนคลับ เรียกร้องนะครับว่าการก่อสร้างช่วงนี้มีหรือไม่ใช่ไหมครับ แอดมินก็ถ่ายทำ ให้ ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะครับว่า คือ ข้างหน้าก็จะเป็นโครงการ ที่เราได้เสนอให้ท่านผู้ชมได้รู้ได้ทราบแล้ว คือสี่แยกบ้านน้ำปลีก ไปถึง จังหวัดยโสธรซึ่งรวม ระยะทางการก่อสร้างก็อยู่ที่ประมาณ 50 กิโลเมตรนะครับ อันนี้คือ ตอนเป็นตอนที่2นะครับที่แอดมินเคยได้เสนอ ไปแล้ว จุดเริ่มต้นจากบ้านน้ำปลีก ไปที่บ้านนิคมอำเภอป่าติ้วและจาก บ้านนิคม อำเภอป่าติ้วไปที่ตัวอำเภอเมืองคือบายพาสจังหวัดยโสธรนะครับ สำหรับคลิปนี้ติดตามไม่ให้แฟนคลับได้ดู ได้ทราบว่า จากตัว จังหวัดอำนาจเจริญมาน้ำ สี่แยกบ้านน้ำปลีก มีการก่อสร้าง หรือยังนะครับ ก็มีแล้วนะครับตามที่แอดมินถ่ายทำให้ดูก็คือจากตัวจังหวัด มาถึงขนส่งก็เป็น4 เลนแล้วหลังจาก ขนส่งมาที่แยกน้ำปลีกก็ยังไม่มีการ ก่อสร้างนะครับสำหรับคลิปนี้ แอดมินก็เสนอให้ท่านผู้ชมได้ทราบ เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แอดมินด้วยนะครับวันนี้ก็มาด้วยความชุ่มเย็น ทั้งฝน เลยครับ ขอบคุณครับ